ก็ตามด้วยพริกที่เราโขลกใส่ลงไป มือวะอุ้ยหมุกมัด คนคืนไปสดดิ เทเลยค่ะมันหมาน
เข้มพักไว้ได้แต๋ว อืมเออส่วน
เท
เออ อืม
ปาดดอกนี่
เอ๊ะ
ดอกนี่คือมันใหญ่แห้งแท้
ไงจนมาเถาแล้วเนาะมันออกด้นน่ะ
ปาดเทได้หลายบ่ลูกเออได้หลายนะ
ตั้งมัน เต็งเต็งแอบเต็งี
อ ยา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 
เต็ง
อาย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 าลูกยา
เต็งอ่ะ
นี่
มัน
บ่ได้เอามีดไป ตัวน้อยๆแน่ๆก็แซวติเนาะ อย่าลูก อย่า
อย่าคันว่าอยาก็เฮง
<laughs> อย่าลูก
โอ้โห พอตอบเอิญไปไปไปพอตอบเร็วๆ
ยาแกก็แห้งได้ กำลูก
อย่าลูก
คันว่ายาแห้งแต่แห้ง
อืม
คันว่าได้ว่าจะเล่นเอเล่นเอาเล่นฮือเล่นฮือเล่น
<laughs> บ่แล้วง่ายดอก <laughs>
ป้อมที่ละมึงป้อมนั่น
เอ๊ะ
อันเจ๊บอกปังป้อมเนี่ย โมเห็นมาอีก
เออนี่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 
ฮะ
อายไปโรงเรียนตี
นี่จ้าหน่อไม้เราต้มต้มเสร็จเรียบร้อยเทลงไป ใส่น้ำยะนางค่ะ ตามด้วยผักติ้วค่ะ นี่นี่ชอบชอบดักจรุนจรุนนี่ ชอบสีสลักเวีย ก็ตามด้วยพริกที่เราโขลกใส่ลงไป รสดี ชูรส ปลาร้า ดักเต้า ดักจรุนจรุนก็แซ่บหลาย มือวะอุ้ยหมุกมัด ชะแนก็ตามด้วยคุณตูดีค่ะ คุณตูดี คนค่ะ ปิดแก๊ส อืม จะขมนิดๆขมอำลำอำลำ ชิมมือละเดินติ่งตัว อ่าอร่อย ตักจานเสิร์ฟค่ะ จังงันจังงัน เนาะไม่เอาบองโอนจ้าต่อไปเราจะมาตักใส่จาน ตักดักจานเนาะเห็ดขมเห็ดยูคา แซ่บๆน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ ดู ไอทวนๆเลยใช่ไหม คนกำคืนกับขาว ขออนุญาตเป่า ดูคนคืนกับข้าวเต้ คนคืนไปสดเต้ เห็นบ่ค่ะพี่น้องคะ มาค่ะพี่น้องคะแซ่บๆนำกันค่ะแม่น้องสตาร์ทขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้องคะตะโรหบบายหบตึกเซนเดอร์ โอกาสทำไมพอกันใหม่ค่ะพี่น้องคะโอกาสใหม่พอกันคลิปใหม่ค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ ดูจะงานจะงานเด้อ